พอมันฝ่อเสร็จปุ๊บเราก็ต้องตัดออก นั่นคือตรงนี้ก็ไม่ได้ละ เนี่ย เนี่ยดูจับดูเนี่ยแสดงว่าตรงนี้เห็นไหมผสมเหมือนกันแต่ผสมไม่ติดทำไมถึงรู้ว่าผสมแล้วไม่ติดนี่ไง พี่เขาหัก เวลาที่เราทำเสร็จแล้วอ่ะถือผสมเกสรเสร็จแล้วเราต้องตัดตรงนี้ออกหนึ่งอัน เราต้องตัดตรงนี้ออก เพื่ออะไร เพื่อที่ปุ๋ยอะที่เลี้ยงต้นเนี้ยจะไม่ไปตรงนี้แล้วพอเราจะเอาลูกตรงนี้มันก็จะโตขึ้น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 มาเรื่อยๆโอเคไหมอ่ะก็คือสามออกมา มันจะได้เห็นละอองเกสรหรือเรียกว่าพอเล่นนะครับละอองเกสรก็คือสีเหลืองๆเราจะทำยังไงก็ได้ให้สีเหลืองๆเนี่ยมันไปแตะกับเกสรตัวเมียเรารู้ได้ยังไงว่าอันไหนตัวผู้ตัวเมียนะครับเนี่ยก็ถ้าตัวเมียมันจะมีลูกตุ้มแบบนี้นะครับอ่ามันจะมีตุ้มแบบนี้แต่
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาผสมเกสรของเมลอนกันนะครับ ขั้นแรกของเราต้องเราต้องหาเกเกสรเพศผู้นะครับ
เอาดังๆก่อนดัง
เจ้าเกสรเพศผู้จะสังเกตได้ว่าจะไม่มีตุ้มเหมือนตัวเมียที่อยู่ตรงนี้นะครับ
อ่าแล้วไงต่อครับ
เราก็ต้องดึงอันนี้ออกมาครับ
เราเด็ดมา
อุ๊ย
เด็ดมาอ่าเอาโชว์หน่อย
แล้ว แล้ว
เด็ดให้มีส่วนก้านติดมาด้วยอ่าหลังจากนั้นทำไงต่อ
ดึงกลีบดอกออก พยายามอย่าให้ เอ่อ ตรงกลางหลุดนะครับ
อ่าทำไปเลยครับ
เหนื่อยที่ต้องผสมอะ นี่มือมันติดหมดแล้วอะ
นี่ครับ
อ่าเราก็จะเห็นส่วนสีเหลืองๆนั่นก็คือส่วนของเรนูนะครับ คืออ่าเกสรเพศผู้นั่นเองนะครับอ่ะเราก็จะเอาไป
ผสมกับเพศเมีย
ผสมกับเพศเมีย
นี้นะครับ
นี่ไงนี่ไงมานี่มานี่
นี้สักสามใบนะครับ
นี่
อ่าอันอันนี้คือดอกที่หนึ่งเราก็ไปหาดอกตัวผู้อื่นอีกอย่างเช่นอ่านี่นี่ดอกนี้ดอกนี้
เดี๋ยว
ดอกนี้บานแล้วเนาะ
เดี๋ยวผมตามผมพูดนะครูวัดมีนี่อีกดอกหนึ่งนะ
ก็ทำเหมือนเดิมคือเอาส่วนของกลีบดอกออก
แล้วก็เอามา
หลังจากนั้นก็ไปแตะที่ยอดเกสรตัวเมียเพศเมียอ่าทำแบบนี้อีกดอกหนึ่งก็ครบสามดอก
แตะในเกสรเพศเมีย หนึ่งดอก ครบครับ อ่า ตรงนี้
นี้ผมจะพามาดูการผสมเกสรเมลอนนะครับ
โอเคทำไงบ้างครับ
ขั้นตอนที่หนึ่งมีกะคือนำเกสรตัวผู้มา
เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นเกสรเพศผู้ดูยังไงครับ
นี่ครับ เกสรเพศผู้จะติดอยู่กับลำต้นครับ
อ่าติดอยู่กับลำต้นแบบนี้เลือกอันที่มันบานเด็ดมาแล้วให้มีก้านมาด้วยหลังจากนั้นทำไงต่อ
อ่า ให้มีก้านมาด้วยครับนำกลีบดอกออกนะครับ อย่าให้ก้านหลุดออกนะครับ
โอเคเอาออกเลยครับ
ถ้าออกแล้วให้นำมาผสมกับเกส
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาโชว์หน่อย
นี่ครับ
เกสรเพศผู้ก็จะส่วนอ่าส่วนของเรนูนะครับ ก็จะเป็นสีเป็นสีเหลืองๆตรงปลาย เราก็จะเอาไปผสมกับดอกของดอกตัวเมียนะครับ
ตัวเมียนะครับ ขั้นตอนที่สองคือการผสมนะครับ
เราจะดูรู้ได้ไงว่าอันไหนเป็นดอกตัวเมียตัวผู้
ตัวเมียจะมีกิ่งแยกออกมาครับ และจะมีลูกตุ้มนี่ครับ
อ่า ส่วนนั้นก็คือส่วนของรังไข่ใช่ไหมอ่ะเข้าไป
นะครับการผสมคือการนำเกสรตัวผู้มาผสมกับตัวเมียแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ
เราจะทำประมาณสามครั้งเพื่อเช็คชัวร์ว่ามัน
สามดอก ติด
ติดแน่นอนนะครับ
หลังจากการผสมเกสรส่วนของรังไข่ก็จะเกิดผลแบบนี้นะครับ
ว้าว สุดยอดมากครับ